สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Eien no filena ผู้เป็นนิรันดร์ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Eien no filena ผู้เป็นนิรันดร์นี้เป็นเกมของเครื่องซูเปอร์ แต่ผมเอามาลงในมือถือและถ้าใครอยากเล่นอย่างไรก็ลองเข้าไปดูที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า Takoda ข้างในมันจะมีคลิปนะครับ แล้วถ้าใครอยากช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ พิการมากๆโดย แล้วตอนนี้เป็นตอนที่ 10 แล้วMANGA PDF เว็บนี้เป็นเว็บการ์ตูนญี่ปุ่นจ๋านะครับ มีหลายเรื่อง นารูโตะก็มีวันพีซก็มีดราก้อนบอลแซดก็มี เราเอ่ยได้แต่ชื่อดังๆอ่ะ อย่างเบอร์เซิร์กอย่างเงี้ย พวกอะไรนะ ไอ้สัตว์ประหลาดอ่ะ ลืมชื่อไปแล้วการ์ตูนเก่าแต่ วาดสวยวาดสวย แล้วเรา ตอนนี้ ผมมีเลเวล 82 82 แล้วตอนที่แล้วลืมบอกไปว่า ถ้าผมเวลอย่างเงี้ยนะ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสู้กับ มอน นะเราเวลอยู่อย่างเงี้ยเรา ไม่ยอมตีมันแล้ว ใช้ กำบังโล่อะไรอย่างเดียวนะ หน้าจอเราจะตัดไปเลยนะ จะมี XY อะไรอย่างเงี้ยเราก็กดดูปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรก็คือ มันน่าจะเป็นบั๊กหรือแฮงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ถ้าเป็นสมัยก่อนมันไม่มีเครื่องมือถืออย่างเงี้ยนะ เขาก็คงเล่นกันเลเวลเก็บเองยากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วในป่านี้ไม่มีอะไรแต่เข้ามาดู โอเคแล้วเราก็ ออกไป เราจะต้องไปด้านนี้นะ เราจะไม่สู้เราไม่สู้ เนี่ยถ้าผมไม่สู้นานๆอ่ะ บางทีมันก็ ขึ้นอย่างที่ผมบอกนะ โดนอะไรไหมไม่ติดไม่ติดไม่ติด แล้วเราก็ลงมาข้างล่างนะ นี่แล้วก็ผ่านไป เราก็ วิ่งไปหาผู้หญิง นี่ เรามีหมาด้วยนะหมาพูดได้ ไม่รู้ เพราะเห็น หลังๆหมามันแบบยังไง พูดได้มั้งเห็นคุยกับหมาด้วย จริงๆหมามันพูดไม่ได้ไม่ใช่หรอ หมาแสนรู้ นี่สี่คน สี่คนนี้คือ ฝ่ายวายร้าย มันใส่ผ้าคลุมเห็นป้าสีม่วง มันต้องเป็นแบบพวกของอะไรนะ เดมอนอะไร โอเค แล้วเราก็ตามไป แล้วเราจะไปไหนต่อ นี่เราไปนอนนี่ที่นี่ โอเค ต้องเดินอ้อมมา ขอนอนหน่อยนะคะ เดี๋ยวก่อนนี้ดูดิ กินคิดนั่นโอ้1,000โอ้แค่นี้1,000ก็ ไม่เป็นไรเรารวย รวยแค่ไหน เนี่ย99แล้วคือถ้าเล่นอีกนิดนึงนะถ้าเล่นน่ะ ถ้าเวลอะไรเงี้ยมันจะเหลือ0.0นะแต่จริงๆแล้วมีเงินเป็นล้าน แล้วเราก็คุยตรงนี้เขาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เขาไม่ให้เราขึ้นไป เรามีแต่ลงเราก็ลงไป คือจริงๆอ่ะเขามีไอ้น่ะไอ เหมือนเป็นลิฟต์ใช่ไหมล่ะ แต่เราจะเข้ามานอน นี่ โอเค คือผมไม่รู้ว่าเขาไม่ต้องเข้าหรือเปล่าถ้าคนเล่นเร็วอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่เป็นไร อ๋ออันนี้ขึ้นลิฟต์ไม่ได้ไม่เปิดไม่มี เราก็ออกไป คือเขาอาจจะ เวล ไม่ถึงเราแบบว่าเขาเวลที10กว่า20กว่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จริงๆไม่น่าเข้านะ แต่เข้าไปเถอะจะได้รู้ ไม่ตีไม่ตีนะ ปีศาจต้นไม้แล้วเราก็เดินขึ้นมา แล้วก็อ้อมไปด้านนี้นะ ใน หมู่บ้านบัสปี้ โอเค แล้วเราก็มาถึง ตื้อตื้อตื้อ นี่เห็นป่าวว่ามีหมาหมาตัวเหลืองๆอ่ะ แล้วเราก็มาหลังนี้นะ เข้าไปคุย กับเขา3ทีครั้งหนึ่งดูตัวหนังสือนะ ครั้งที่2เห็นป่ะหนังสือเปลี่ยนครั้งที่3เปลี่ยน จบ เข้าตามที่ผมเข้าเลยนะ โอเคหมดละคุย3ทีตัวนี้ แล้วเราก็อ้อมมาอันนี้เต็นท์เรานะ แล้วเราก็ เข้าไป ในร้านขายของ นี่ โฆษณาขายดาบขายอะไรอย่างเงี้ยเราเข้ามาบอก เดี๋ยวเราก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งของเผ่านี้ ไม่ใช่ เขาให้คุยก็คุยไปอย่างนั้นน่ะคือจริงๆ เข้าตามที่ผมเข้าอ่ะ แล้วเราก็เข้ามานี่ จะไม่มีอะไรนะตรงนี้นะ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเราไปนอนปุ๊บ แล้วมาอีกทีเนี่ย มันจะ นี่เข้ามาแล้วก็นอนแล้วมันจะคุยตามเรื่องได้ เป็นไข้หรือว่าอะไรหรือยังไงหรือท้องอยู่ อันนี้ไม่รู้ พวกนี้ก็ยังตามหาเราอยู่ ตามล่ามัน เขาส่งแบบ พวก นี่ไงเด็กออกมาแล้ว เขาน่าจะท้องแหละ เงี้ยเงี้ย นั่นแหละ เราจะออกไปตาม พ่อให้ นี่ ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวคุยกับหมาอีกทีนึง นี่คุยก็คุยไม่รู้เรื่อง มันคุยไม่ได้อ่ะ เราก็ออกไปด้านขวานะครับ ขึ้นเขาด้านขวา ขวามือ ขวามือ แล้วเราก็เดินไปนิดนึง เราก็จะ เจอเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่นะ มันน่าจะเป็น ไม่น่าใช่ผู้ชาย แล้วเราก็ไปที่เต็นท์ผู้หญิงเมื่อกี้นะมา แล้วเราก็ เจอแป๊บหนึ่ง หายไปเห็นป่ะ แล้วเราก็ เขาไปไหนเนี่ย เราก็ออกมาคุยกับหมา เจ้าหมาพาไปหน่อย ดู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 เดี๋ยวดูนะ นี่เห็นป่ะ ถ้าเราเวลมาเท่าไหร่ พวกเพื่อนเราอ่ะจะเวลสูงตามไปด้วย แล้วเราก็ไปด้านซ้าย แล้วก็ขึ้นเขาไป ขึ้นเขาไป เข้าถ้ำไป หมาแสนรู้ ในสี่ตัวเลยนะ แล้วเราก็เข้าไป เราไม่สู้นะครับ ผมพวกนี้มันอ่อนแล้ว แล้วเราก็เดินไปด้านซ้าย ถ้าใครไม่เดินไม่รู้ว่าเดินไปได้นะครับ นี่ มีอะไรก็ไม่รู้ เก็บไปก่อนเพื่อ จะต้องใช้เหมือนเกมแบบ Final น่ะ ไอ้ Final เนี่ย เดินเก็บของอะไรอีกเนี่ย บางทีเก็บอะไรนะ เฮ้ยเดินเร็วๆดิ อย่าดิ โอเค เพราะถ้ามันไม่หนีผมกลัวมันค้างไง เพราะเวลามัน เวลมาเยอะแล้วว่ามัน เดี๋ยวมันจะมีปัญหา นี่แหละ เราก็ไปทางขวา ไปขวาง ไปขวาง แล้วเราก็ถ้าใครเวลมาน้อยอ่ะ ก็ต้องไปเหมือนกันเนาะ ตรงนี้มันจะ มีที่เพิ่มพลังให้เรา ตรงไหนตรงนี้ เห็นป่ะ เก็บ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  ที่ผมตีตัวเดียวผมคิดว่ามันมาแค่ตัวเดียวไง แล้วแบบแป๊บเดียวก็ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่มานั่งกดแบบ เดี๋ยวเลือกอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไง แป๊บเดียวนะ คนดูก็จะได้ดูสนุกสนุกสนุกสนาน แล้วถ้าออกไปตรงนี้จะเป็นยังไง ออกไปดู มันจะเป็นหน้าผา ถ้าผมจะใช้ ถ้าเวลจริงๆก็เวลได้นะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าใช้ไง กดอันนี้ดาบ ตอนนี้ผมเปลี่ยนนะมาใช้ดาบนะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะ คือดูตรง นิ้วที่ชี้อ่ะ เห็นป่ะ เนี่ยเราเปลี่ยนของได้ไง แล้วเปลี่ยนมือเปล่า แล้วผมใช้ดาบ ใช้อันนี้นะ 30เนี่ย เห็นป่ะ 50 กับ 30 อ่ะ แต่เราใช้ 30 พอตีทีเดียว ทุกตัวเลย โอ้ เนี่ยพวก ไอ้หอกอ่ะ มันจะแทงตัวเดียวแต่มันแทงแบบ รัว ตัวนี้ก็มีนะ ถ้า 30เฮ้ย เป็นไง โอ้ย เป็นไง มันหอกมันแรงกว่าอะไรอย่างเงี้ย มันมีแทงแบบ3ทีติดอ่ะ ทีเดียวอ่ะ 9,999 อันนี้ก็หาเอานะ ผมจำได้ว่าเคยใช้อยู่ นี่ เห็นป่ะ ผ้าคลุมแดงนำมา อยากเจอให้ไหม จัดไป ลืมไปผู้หญิงโดนตีหัว เมินเมิน มีหลายตัวไหมเนี่ย ไม่มี มีเหมือนกัน นี่เห็นไหมล่ะ แล้วก็ ถ้าเป็นอย่างนี้หรอ ก็ใช้ ยา มันจะหายมึนก็มีนะครับ นี่ มีอันนี้แก้พิษ ถ้ามึนเหรอ น่าจะเป็นอันนี้มั้ง หรือไม่ตัวถึงหนังสือยาวๆ เอาอันนี้กันอ่ะ ไม่รู้นะ ถ้าของหมาเมื่อกี้เนี้ย มันคืออะไร อันนี้มันมีแบบพวกเคาน์เตอร์นะ ตายแล้ว หมดแล้ว นี่หมามาคุย หมาว่าอะไรเนี่ย หมาคุยไม่ได้ทั้งปีอ่ะ แต่มันอาจจะแบบ นิ่งใส่อ่ะ <laughs> อะไรประมาณนี้มั้ง แต่เราก็มาอยู่ที่บ้าน เจ้าออกไปกับสองคนนี้เถอะ แล้วผู้หญิงก็จะจากไป แต่หมานี่เป็นหมาบอดี้การ์ดเรานี่เป็นไง ตัวนี้มึนอยู่มึนอยู่ ถ้า ที่ผมใช้ไม่ซื้อยาแก้พิษนะเดี๋ยวดู ตรงนี้นะ ถ้าใครเวลมา น้อยๆกว่าเวลผมอะ ไม่ผมมัน ชอบเวลอยู่แล้ว นี่ผม จะใช้นี้นะ อันนี้เป็นหลัก ถ้าตอนเวลนะ แล้วก็ถ้าเป็น ที่ตัวของผู้หญิง นี่กดเข้าไป นะ ไม่ใช่แบบเลือกนะ นี่นะ ไม่ใช่นะ กดอันนี้แล้วใช้ท่าที่18 มันจะหาย น่าจะหาย นี่เป็นไง เมินเมิน ไอหายไปหายเมินแล้ว คือ มันจะมีท่าที่มัน บอกไว้นะว่าเราโดนมึนโดนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ยตัวนี้ มีท่าเหมือนกันแต่เขาจะเลี้ยงแบบติดกันท่านี้นะ แก้พิษนะ อันนี้เพิ่มพลัง เพิ่มแบบเต็มหลอดแต่คนเดียว อันนี้เพิ่มทีเดียว บวกที 1,004 ตัวอะไรประมาณเนี้ย ก็หาเอา แล้วมีอะไร ดูหมาดิ โอ้ หมามี ยังไม่รู้ เดี๋ยวก่อน ดูท่า นี่ท่าหมาเป็นท่าหมัด ท่าต่อยอะไรอย่างเงี้ย โอเค แล้วเราก็เดินออกไปเลย ถ้า ไม่ได้ซื้อของไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็ประมาณนี้แหละ แล้วเราก็จบแค่นี้ดีกว่า เพราะว่า ถ้าเดินไปต่อก็เดินได้นะ แต่ เดี๋ยวผมหยุดตรงนี้ก่อน เพราะถ้าเวลจะเวลยังไงนะ ก็ จะได้เวล เพราะเดินมันก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ